สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับตัวกล่อง เอส สาม นะครับ PSI S สาม แล้วก็ PSI S สี่ นะครับทั้งสองตัวเลย กับเฟิร์มแวร์ใหม่ของเขานะครับ เฟิร์มแวร์ใหม่ของตัว PSI S สาม และ เอส สี่ เนี่ยข้อดีของเขาคือในกรณีที่เราดูออนไลน์นะครับเราไม่ต้องพึ่งมือถือ นะครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันที่มือถืออีกแล้วนะครับผมก็คือสะดวกสบายนะครับสามารถใช้งานผ่านรีโมทนะครับ ในชุดของเขาได้เลยนะครับ เอส สาม กับ เอส สี่ นะครับเหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราเป็นวิดีโอแบบง่ายๆนะครับไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับกด นะครับกดเมนูที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือจะมี เมนูตรงนี้นะครับเมนู แล้วก็ปุ่ม Home หรือว่าปุ่ม YouTube ข้างบนเนี่ยนะครับอ่ะอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองกดปุ่ม YouTube หรือว่าบางรุ่นเป็นปุ่ม Home นะครับ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ กดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไอคอนสำหรับดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับดูได้เฉพาะทีวีออนไลน์นะครับ YouTube จำเป็นต้องเชื่อมผ่านโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้นะครับ ไปดูนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีช่องนะครับต่างๆของ พี เอส ไอ ขึ้นมานะครับ นะครับ การใช้งานก็คือใช้งานผ่านรีโมทได้เลยนะครับไม่ต้องกด control ไม่ต้องใช้โทรศัพท์อะไรนะครับ กดเปลี่ยนช่องก็คือตรงกลางเนี่ยนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนช่องดูนะครับใช้งานให้ดูคร่าวๆนะครับ ช่องการใช้งาน นะครับก็จะมีช่องให้เลือกตามนี้เลยนะครับ ช่องทีวีดิจิตอลนะครับทีวีของเรานะครับก็จะเป็น ปกติช่องห้าอ่ะถือว่าดูได้ปกตินะครับช่องใช้งานก็คือเหมือนช่องทางช่องดาวเทียมเลยนะครับช่องมีประมาณกี่ช่องก็ ก็เยอะอยู่นะครับ นี่ผมกดรีโมทรัวๆให้ดูว่ามีก็มีหลายช่องอยู่ทีเดียวนะครับ มีช่อง เอ่อ ดี แอล ที วี นะครับสำหรับเรียนออนไลน์ด้วยนะครับต่างๆก็ดูได้เป็นร้อยช่องทีเดียวนะครับ เหมือนกับทีวีดาวเทียมเลยนะครับอ่ะวิธีการ สังเกตวิธีการใช้งานอันดับแรกเราต้องทำยังไงนะครับโอเค ปึ๊บ อ่ะผมกดมาหน้านี้ใช่ไหมครับปึ๊บอันดับแรกนะครับจะใช้กล่องคือเราต้องทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi กดเมนูที่รีโมทนะครับ ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับอันดับแรกปึ๊บ เป็นเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็คือเชื่อมผ่าน Wi-Fi ปกติเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือเน็ตบ้านเราเป็นแบบไหนนะครับก็ใช้งานแบบนั้นเลยปกตินะครับนี่ผมเชื่อมต่อของผมตีต่างนะครับว่าผมเชื่อมต่อแล้ว ของผมเป็นตัวนี้นะครับใช้งานอย่างนี้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีสัญลักษณ์ขวามือนะครับว่าเชื่อมต่อนะครับก็คือใช้งานได้นะครับโอเค ก็เท่านั้นเองนะครับ เชื่อมต่อปุ๊บการใช้งานก็ไปกดนะครับกด สัญลักษณ์ ตรงนี้ YouTube หรือบางคนเป็นปุ่ม Home นะครับ ก็ ปึ้ง ต้องออกไปก่อนนะครับ ต้องออกไปหน้านี้นะครับ แล้วก็กดนี่ถึงจะมีให้นะครับ แต่จะมีนะครับในกรณีที่กดแล้วไม่โชว์หน้านี้นะครับ ในกรณีนั้นคือจะเป็นเฟิร์มแวร์รุ่นเก่านะครับ สิ่งที่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ง่ายมากก็คือ กดเมนูนะครับ กดเมนูที่รีโมท กดเมนูที่รีโมทนะครับ ไปทีละ step กดเมนูขึ้นมา เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือนะครับ กดเมนูนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้แล้วเสร็จนะครับ มาที่เครื่องมือนะครับ กดเข้าไป ทำการอัปเดตทางออนไลน์นะครับปึ๊บเท่านั้นเองเริ่มนะครับ เครื่องเขาจะทำการอัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ เมื่ออัปเดตเสร็จเขาจะทำทำกระบวนการต่างๆนะครับ เราก็ใช้วิธีการก็คือมาเชื่อม Wi-Fi แล้วก็ วิธีการใช้งานก็คือ ปึ๊บมาที่หน้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ที่รีโมทหรือว่าปุ่ม YouTube ก็สามารถดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ไข เอส สาม กับ เอส สี่ คอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ การใช้งานทีวีออนไลน์ไม่ต้องพึ่งมือถืออีกแล้วนะครับนะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับเผื่อลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับ ก็เลยอัปเดตให้วิธีการใช้งานง่ายๆให้ทราบนะครับ ก็ง่ายจริงๆ มันเท่านี้จริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ